เราพาท่านผู้ชมมาเจาะพิสูจน์แก่นไม้เลยไม่พูดอ้อมค้อมนะฮะสวนของคุณไข่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรท่านผู้ชม ตรงนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกมาอายุกี่ปีครับ
4 ปีครับ
4 ปีแน่นอน 100% เขาบอกว่า4
ครับผม 100% ครับ
ปีนี่ไม่เข้าแก่นเนี่ยคุณสานิที่คิดว่ามันเข้าแก่นไหม
เข้าครับ
เดี๋ยวมาดูกันเลย ชัดๆสดๆร้อนๆท่านผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าโตเร็วอุดมสมบูรณ์นะครับโตเร็วดีมาก ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร โตได้ดีแล้วสวยงามมากท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม ชัดเจนนะครับว่ามีแก่น คุณใคร
ครับผมครับ
อันนี้เห็นชัดเจนใช่ไหมฮะ
สีสวยมากสีสวยมากเข้มด้วย
สีเข้มยิ่งเข้มยิ่งแพงท่านผู้ชม
ครับผม
สียิ่งเข้มยิ่งแพง สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมนี่ อันนี้คือแก่นไม้จริงๆนะครับวันนี้นี่ตั้งแต่เช้ายังไม่ตื่นเลยจนเดี๋ยวนี้
ครับผม
ยังตกบ่ายสองท่านผู้ชมคุณส้มก็กับคุณพงศ์วิลานะครับอันนี้ของหงมู่ชุมพร
ใช่ค่ะ
ดูแลเกษตรกรที่ปลูกที่นี่ใช่ไหมที่ภาคใต้
ใช่ค่ะ
โซนเหนือเหนือหน่อยหลายๆจังหวัดนะครับแต่ว่าก็ดูแลได้นะครับภาคใต้ทั้งหมดเลยก็ได้หรือทั้งประเทศไทย ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าฝนตกแดดออกแล้วก็ไปทุกที่ในประเทศไทยทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรหลายๆท่านบอกว่าปลูกในภาคใต้เนี่ยฝน8แดด4ท่านผู้ชมแบบเนี้ยฝน8แดด4มันจะไม่เข้าแก่นวันนี้เราเห็นชัดเจนแล้วเนาะ
ครับผมชัดเจนมากครับ
คุณไข่ที่จริงมันเข้าหมดนะ ต้นนี้ก็เข้านะเมื่อกี้
ใช่ครับ
นะต้นนี้ก็เข้าต้นนั้นก็เข้าต้นนู้นก็เข้าถ้าอายุครบนะครับผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่า3 ปีครึ่งนี้เริ่มเข้าแก่น4 ปีเนี่ยเข้าแก่นเกือบทุกต้นนะเอาจริงๆเราจะเจอหรือเปล่าในมุมบางทีเราเจาะตรงกลางไปมันไม่ได้เข้าตรงกลางนะครับมันจะเข้ามาขอบด้านใดด้านหนึ่งที่มันได้รับแสงแดดจัดแต่ที่แน่ๆท่านผู้ชมในสวนนี้เข้าแก่นแน่นอน 100% ละเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหม
มั่นใจครับมั่นใจครับ
มั่นใจเนาะ ตั้งแต่แรกนี่ศึกษามานานไหมครับกว่าจะตัดสินใจปลูก
ไม่นานครับ
แป๊บเดียวเองเลย
เห็นป้ายของมู่ขึ้นที่ชุมพรก็แวะซื้อเลยครับ
แวะซื้อเลยแล้วดูคลิปมาก่อนหน้านั้นไหม
แล้วก็เจอคุณโต้งตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
อ๋อดูคลิป
ตั้งแต่ตอนนั้นครับ
คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะตามมาดูไหมฮะ
ก็คิดเหมือนกันครับ
คิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกันหวังไว้นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> ตอนนี้หวังไว้เป็นจริงแล้วครับ
ครับผมก็ดีใจนะครับหงมู่ก็ดีใจนะครับขอบพระคุณมากๆที่ให้ความไว้วางใจกับบริษัทหงมู่เรานะฮะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราส่งเสริมให้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้เลย
ครับผมครับ
100% นะฮะเป็นพยุงถูกกฎหมาย ทุกต้นส่งออกได้จริงท่านผู้ชมอยากจะบอกเกษตรกรนะครับว่าถ้าท่านปลูกถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้ มันเป็นไม้ที่ราคาแพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งเลยและตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยสุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถส่งออกได้จริงท่านผู้ชมตอนนี้เราส่งออกไป2ที่ละ คุณไข่ติดตามอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ตามเนาะ2เจ้าแล้วนะครับที่ส่งออกไปก็คือคุณสายสุดานะครับที่ตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับคุณสายสุดา1แล้วก็คุณประหยัดชมพูโคตรนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีส่งออกไปยังประเทศเวียดนามเอกสารถูกต้องทุกอย่างนะครับผ่านทุกหน่วยงานนะฮะ3กระทรวงของประเทศไทยส่งออกไปเรียบร้อย ถ้าไม่ถูกต้องเอกสารไม่ถูกต้องถ้ามาพูดแบบนี้ แล้วพูดไปเรื่อยเนี่ยพูดแบบไม่มีความจริงป่านนี้ไม้ไม่มีทางส่งออกไปยังประเทศเวียดนามสำเร็จนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือ 100% แล้วมั่นใจนะครับให้ความมั่นใจคุณไข่ปลูกไปกี่ต้นฮะ
600ได้เลยครับ
600ได้
ได้แล้วครับ
600ท่านผู้ชมครับ ราคาประกันขั้นต่ำนะครับแล้วก็ผลผลิตที่จะได้เนี่ยผลผลิตต่อต้นเนี่ยนะครับถ้าเราปลูกมาระยะ4 คูณ 4 เมตรนะครับต่อต้นอยู่ที่ประมาณ 1-20,000 บาทต่อต้นนะฮะมูลค่าในเวลาแค่10 ปีนะครับ10 ปีเท่านั้นท่านผู้ชมตอนนี้4ก็เกือบครึ่งทางละ
ครับผมครับ
4 ปีเหลืออีกแค่6 ปีก็10 ปีสามารถขุดขายได้เนี่ย มูลค่าเพิ่มนะครับจะตกที่ประมาณไร่ละ 1-2 ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้า600 ต้นนี่ก็จะตกประมาณ 6-12 ล้านบาท
ครับ
โดยที่ที่ดินเราอยู่เหมือนเดิมท่านผู้ชมถามว่าเหนื่อยไหม2 ปี 3 ปีแรกเหนื่อยเหมือนกันนะ ตัดแต่งกิ่ง
ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าทางคนชุมพรนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเขาทำการเกษตร
ไม่เท่าไหร่ครับ
มาโอ้โห พืชผลทางการเกษตรทุเรียนอย่างเงี้ยยากกว่านี้อีก
ยากครับยาก
ทุเรียนยากกว่า
ยากครับ
ครับมังคุดก็ยังยากกว่าท่านผู้ชมไอเนี่ยผมบอกเลยนะว่า ง่ายนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์เรื่องการทำการเกษตรอยู่แล้ว คุณส้มครับถ้ามีใครสนใจนี่ติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ส้มได้เลยนะคะ 0890019929 ค่ะ
ครับ
อีกรอบนะคะ 0890019929 สามารถไปหาได้ที่
ครับ
ขาล่องใต้นะคะ จากสี่แยกปฐมพรมาที่ศูนย์ชุมพรเนี่ยอยู่ติด สวนนิ้นเขียวอยู่ซ้ายมือเป็นขาล่องใต้ จะเขียนติดไว้เลยค่ะ ศูนย์ชุมพร ศูนย์หงมู่ชุมพร
ศูนย์หงมู่ชุมพรท่านผู้ชมอยู่ตรง แยกปฐมพรนะครับแยกปฐมพรนี่คนใต้ทุกคนรู้จักแน่นอนจากแยกปฐมพรมาลงมาเส้นมาสุราษฎร์เลยนะครับ8 กิโลเมตรฝั่งซ้ายมือมองดูชัดๆเลยป้ายหงมู่ชุมพรป้ายเต็มๆคุณไข่ก็เห็นที่นั่นเลย
ใช่ครับ
ก็สั่งมาจากที่นั่นเลยตั้งแต่วันที่ซื้อมาปลูกจนวันนี้คิดว่าคิดถูกหรือคิดผิดครับที่ปลูกตัวนี้
ถูกครับ เพราะที่มันน้อยทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ที่มันน้อย
ใช่
ทำอะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ได้ตังค์อยู่นะถ้าแบบนี้นี่ชัวร์
แต่ถ้าอย่างเงี้ยน่าจะได้ตังค์เยอะอยู่
ที่น้อยต้องปลูกของแพง
ปลูกของแพงพูดถูก
นะ
ที่น้อยไปปลูกของถูกมันก็จบสิครับ
ใช่
ถ้าที่น้อยเราปลูกของแพงมันก็โอเคนะฮะและถามว่าต้องดูแลลงทุนเยอะไหมเอาจริงๆแล้วลงทุนไม่เยอะนะถ้าเทียบกับอย่างอื่นนะครับเทียบกับทุเรียนนี่ยังลงทุน
ใช่
แค่ครั้งเดียวทุเรียนต้องลงทุนทุกปีครับ
เยอะ ใช่ครับลงทุนเขาเรียกลงทุนไม่จบ
ลงทุนตลอดเวลา
ทุกปี
ตลอดแน่นอนท่านผู้ชม
เดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่
ทั้งยา
ฝนตกก็เครียดแล้วฝนตกก็เครียดหนักเลยเนี่ย
เครียดละโอ้ไฟท็อปจะมาหรือเปล่า นะฮะท่านผู้ชมตัวนี้นี่ง่ายมากสบายปลูกโล่งแบบนี้นี่คือจบเลยท่านผู้ชม ผมดูแล้วในการเจริญเติบโตเนี่ยมันไม่ได้แพ้กับภูมิภาคอื่นนะครับการเจริญเติบโตทางภาคใต้และต้นเนี่ยสูงชะลูดสวยงามมาก ถ้าเป็นภาคอื่นนะเอาจริงนะภาคอื่นนี่ยังต้นยังไม่สูงมากนะ ต้นมันจะอ้วนออกด้านข้างแต่ไม่ได้สูงมากตัวนี้ทั้งอ้วน ทั้งสูงทั้งยาวทางใต้นี่ไม่รู้เป็นไรนะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยสูงยาวเข่าดีท่านผู้ชมข้างในสีสวยอีกต่างหากแดงแป๊ดท่านผู้ชมเอ้ย แบบนี้แหละคือคุณภาพจริงๆนะคุณภาพจริงๆอยากจะบอกเกษตรกรนะครับว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเราสามารถเอามาปลูกในสวนเราได้นะครับพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างเนี่ยสุดท้ายตายที่ตลาดที่เขาบอกว่า หลอกขายต้นกล้าพันธุ์แล้วปิดบริษัทหนีเนี่ยคุณไข่ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ย มากับของจริงที่เห็นเนี่ยฝนตกก็มาใช่ไหม
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับ
กลัวทำไมนะครับคนเราเนี่ยนะที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้มาที่คุณไข่ที่เดียวเราไม่ได้มาที่จังหวัดเดียวเราไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยตามไปดูนะครับในคลิปย้อนหลังก็ได้ของหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยมั่นใจแน่นอนท่านเห็นมีเป็นพันๆคลิป นะครับคุณไข่ติดตามดูในนั้นตลอดอยู่เนาะ
ครับผมครับ
เห็นตลอดนะครับ
เห็นตลอดครับ
เห็นว่าไม่ใช่เฉพาะคุณไข่นะที่ปลูกเขาปลูกกันทั้งประเทศจริงๆท่านผู้ชมเป็นหมื่นๆสวนเอาจริงๆแล้วปลูกไปประมาณ10
ใช่ครับ
ล้านต้นนะฮะที่ปลูกไปแล้วท่านผู้ชมเป็นอะไรที่คนไทยเขาไปไกลกันแล้วจนถึงขั้นส่งออกแล้วท่านผู้ชมส่งออกไป2สวนละสวนที่3สวนที่4กำลังจะตามมาติดตามชมนะครับอย่างใกล้ชิดเลยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกร ผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แน่นอนนะครับ โอ้ ฝนตกรอบนี้
ชุ่มฉ่ำไหม
หนัก ชุ่มฉ่ำจริงๆนะครับเปียกปอนกันทั้งวันเนี่ยเพิ่งลงใต้วันแรกอะเนี่ยต้อนรับเลยอะ เนี่ยเพิ่งถึงชุมพรวันนี้เลย
ครับ
นะครับ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยมัวนครปฐมอยู่
ไม่อันนี้เขาให้พรคุณโต้ง
นครปฐมราชบุรีเพชรบุรี
จะได้ร่ำรวย
ประจวบ พอมาถึงชุมพรปุ๊บเอาตั้งแต่ยังไม่ตื่นเลยท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาปุ๊บโอ้โห เนี่ยบ่าย 2แล้วยังไม่หยุดอันนี้นะครับเขาเรียกว่ามาถึงภาคใต้จริงๆเนาะ
ใช่
ถ้ามาแรงๆนี่ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ค่ะผิดที่ผิดที่
<laughs> ชุ่มฉ่ำ ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมนะฮะเราเป็นกำลังใจให้กันคนปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ